บางครั้งความเจ็บปวดสอนเราให้รู้จักคุณค่าของความสุข เหมือนกับเดินในอุโมงค์มืด เมื่อไม่มีแสงสว่างให้เห็นเลยสักเสี้ยวทำให้ยากที่จะเข้าใจว่าการมีแสงสว่างนั้นรู้สึกยังไง จนกว่าเราได้เผชิญกับความเจ็บปวดที่ทำให้เราเข้าใจว่าความสุขไม่ได้มาฟรี ความเจ็บปวดจึงเหมือนกับอาจารย์ที่โหดร้าย เมื่อมันมาเยือนเราอาจคิดว่ามันยุติธรรมไหม ทำไมเราต้องผ่านสิ่งเลวร้าย แต่หลังจากพายุฝนผ่านไป ดวงอาทิตย์ก็จะกลับมาอีกครั้ง ความเจ็บปวดสอนให้เราเห็นค่าของรอยยิ้ม ความมีชีวิต และความรักที่เราได้รับ มันทำให้เรารู้ว่าความสุขที่เคยคิดว่าเป็นของตายนั้น จริงๆ แล้วมีค่าแค่ไหน ลองนึกถึงความสุขที่เคยสัมผัสในช่วงเวลาเล็กๆ ตั้งแต่รอยยิ้มของเพื่อน ความอบอุ่นของครอบครัว หรือแม้กระทั่งการได้สบตาคนที่เรารัก เมื่อเราสัมผัสความเจ็บปวด เราจะเชื่อมโยงความสุขและความทุกข์เข้าด้วยกัน จนสุดท้ายทำให้เราเติบโตขึ้น และรู้จักการใช้ชีวิตในทุกๆวันอย่างแท้จริง คุณเคยผ่านความเจ็บปวดที่ทำให้เห็นค่าของความสุขในชีวิตไหม แชร์ประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์กันเถอะ